สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Poke Saga เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ แปด เดือน เก้า กันแล้วนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเราเข้ามาดูกันเลยครับ สำหรับวันนี้ก็จะมี สอง สภาพอากาศนะครับผม ช่วงแรกก็จะเป็นฝนตกธรรมดาช่วง เก้านาฬิกาห้าสิบถึง สิบนาฬิกาห้าสิบนะครับ ในช่วงต่อไปก็จะเป็นหิมะตกหนักมาอีกแล้วครับผม ช่วง สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสาม เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับผม ก็เหมือนทุกทีเลยครับ มาดูที่เขตจับระดับต่ำก่อนนะครับ ฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เรามาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักเลยนะครับ ครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงนะครับ ฝนตกธรรมดาก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ ก็ลงมาดูกันที่สภาพอากาศหิมะตกหนักเลยนะครับ ครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย